ในปี 2026 โลกของอากาศยานรบได้ก้าวไปอีกขั้น และสิ่งที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากคือ Saab F-5 Super Tigris เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การรบยุคอนาคต โดยช่อง ZB Auto Reviews จะพาคุณ ผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีที่รวมเอาความเร็วความคล่องตัวและความแม่นยำไว้ในแพลตฟอร์มเดียว Super Tigris ไม่ใช่เพียงการปรับปรุงจาก F-5 เดิมแต่เป็นการยกระดับจนเกือบเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ ที่มีสมรรถนะเหนือกว่ามาตรฐานเครื่องบินขับไล่หลายประเทศ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบโดย Saab ผู้ผลิตอากาศยานจากสวีเดนที่มีชื่อเสียงระดับโลก การพัฒนา Super Tigris เน้นความคุ้มค่าเป็นหลัก ให้ประเทศที่ไม่ต้องการเครื่องบินรบราคาแพงระดับ F-35 หรือ Rafale มีทางเลือกที่แข็งแกร่ง แต่ยังคงความทันสมัยด้านเทคโนโลยีการรบเครื่องบินนี้ถูกออกแบบ ด้วยโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ผสมโลหะผสมเบาทำให้มีน้ำหนักที่เบาแต่ทนทาน สามารถทนต่อแรงกดดันมหาศาลในระหว่างการรบทางอากาศได้ จุดเด่นที่ทำให้ Super Tigris แตกต่างจาก F-5 เดิมคือระบบเครื่องยนต์ใหม่ เทคโนโลยีเทอร์โบเนที่พัฒนาแล้ว สามารถสร้างแรงขับได้มากขึ้น ทำให้เครื่องบินทะยานได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า Mach 2.1 ซึ่งเร็วกว่ารุ่นก่อนหลายเท่านอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการบิน FLY by WIRE รุ่นล่าสุด ที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินมีความแม่นยำ และตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของนักบินได้อย่างรวดเร็ว ในด้านอาวุธ Super Tigris สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธ อากาศสู่อากาศ 120 น้ำรอม หรือ MTR ที่มีพิสัยไกล และขีปนาวุธอากาศสู่พื้น AGM 65 เมริกรวมถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์ที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำสิ่งเหล่านี้ทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงเป็นนักล่าบนท้องฟ้าแต่ยังเป็นกำลังรบที่สามารถโจมตีหลายมิติได้ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ พร้อมกันหลายสิบเป้า และสามารถเจาะทะลุการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ทำให้ Super Tigris มีความได้เปรียบในสนามรบสมัยใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันขั้นสูงนอกจากนี้ยังมีระบบ Data Link ที่ทำให้นักบินสามารถสื่อสารและแชร์ข้อมูลกับกองกำลังทางอากาศและทางพื้นได้แบบเรียลไทม์ นักบินที่ได้ทดสอบบินรายงานว่าห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งข้อมูลการรบตามที่นักบินต้องการได้มีระบบ HELMET MOUNTED Display ที่ให้นักบินเล็ง และยิงอาวุธเพียงแค่หันศีรษะไปยังเป้าหมายเพิ่มความได้เปรียบ ในสถานการณ์การรบที่รวดเร็วและกดดัน นอกจากสมรรถนะด้านการรบแล้ว Super Tigris ยังมีจุดแข็งในเรื่องการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่ารุ่นอื่นๆ ใช้อะไหล่ที่ทนทานและเปลี่ยนได้รวดเร็ว สิ่งนี้เป็นข้อดีสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด และไม่สามารถลงทุนกับเครื่องบินรบที่มีค่าใช้จ่ายการซ่อมสูงเหมือน F-35 หรือ Su 27 ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารมองว่า F-5 Super Tigris จะกลายเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์หลายประเทศ ในเอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางที่ต้องการกำลังรบทางอากาศที่มีคุณภาพแต่ไม่ต้องการเสียเงินมหาศาลข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าหลายประเทศกำลังเจรจาเพื่อนำเข้าลำนี้และบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ให้ความสนใจอย่างจริงจัง อีกประเด็นที่ควรพูดถึงคือการออกแบบด้านล่องหน Super Tigris ใช้เทคโนโลยีลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์แม้จะไม่เทียบเท่าเครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบอย่าง F-35 แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นในระยะไกลผสมผสานกับความเร็วสูงและระบบอาวุธอัจฉริยะทำให้เครื่องบินนี้เป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายในทุกสนามรบ Saab ยังได้วางแผนให้ Super Tigris รองรับการอัปเกรดในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเรดาร์ที่ทรงพลังมากขึ้นการติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยนักบินในการตัดสินใจและการพัฒนาอาวุธรุ่นใหม่ที่จะเข้ากับแพลตฟอร์มนี้ได้โดยไม่ต้องปรับปรุงโครงสร้างมาก สิ่งนี้ทำให้เครื่องบินมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและสามารถปรับตัวตามภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างต่อเนื่อง หลายประเทศที่มีประสบการณ์ในการใช้ F-5 รุ่นเก่ามองว่า Super Tigris จะเป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่าเพราะสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมในการบำรุงรักษาได้ลดค่าใช้จ่ายในการสร้างระบบใหม่ทั้งหมดซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศต้องการในยุคที่งบประมาณการทหารมีข้อจำกัด แม้ว่าโลกกำลังมุ่งหน้าไปสู่เครื่องบินล่องหนและระบบรบอัตโนมัติแต่ Super Tigris ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความคุ้มค่าและความสมดุลระหว่างราคาและสมรรถนะยังคงเป็นสิ่งสำคัญและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้หลายกองทัพอากาศมองลำนี้เป็นตัวเลือกที่จริงจัง ZB Auto Reviews จะติดตามความเคลื่อนไหวของ Super Tigris อย่างต่อเนื่อง เพราะเชื่อว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในทศวรรษนี้ไม่ใช่เพียงเพราะสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแต่ยังรวมถึงบทบาทสำคัญที่จะมีต่อการสร้างสมดุลของกำลังรบในภูมิภาคต่างๆของโลก และนี่คือเรื่องราวของ Saab F-5 Super Tigris 2026 เครื่องบินขับไล่ที่รวมความเร็วพลังและความคุ้มค่าไว้ในลำเดียวหากคุณชื่นชอบการรีวิวอากาศยานและเทคโนโลยีการทหารอย่าลืมกดติดตาม ZB Auto Reviews เพื่อไม่พลาดการอัป